ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้คือคลิปนำเสนอการออกกำลังกายแนวใหม่ล่าสุดของจักรวาล อย่าบอกว่าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายนะ เพราะคุณจะใช้เวลากับสิ่งนี้เพียง ยี่สิบหก วินาทีต่อวันเท่านั้น เราขอนำเสนอ ที ยี่สิบหก ที ยี่สิบหก ท่าเต้นออกกำลังกายแนวใหม่จาก SUPER-TRAINER GOLFY ที่ประยุกต์ขึ้นจากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นท่าโบกแท็กซี่ การโบกแท็กซี่คือสิ่งที่ทุกคนล้วนเคยทำ โบกแล้วจอดบ้าง ไม่จอดบ้าง อ้างต้องไปส่งรถก็มี เราอย่าได้แคร์ แค่ด่าแม่มันก็พอ ท่านี้ง่ายมาก แค่ยื่นแขนออกไปให้สุด สะบัดสะบัดสะบัด โบกมันเข้าไปให้เหนียงที่ห้อยย้อยยานปานแขนคุณย่าคุณยายนั้น กลับมาเด้งดึงดึงจนคนที่เดินผ่านต้องร้องทักว่า โอ้พระเจ้า ฉันอิจฉาและอยากจะมีเหนียงกระชับจับใจอย่างเธอจริงๆ ต่อไปจะเป็นท่าตากผ้า แน่นอน คุณต้องเคยตากผ้า ถ้าคุณเป็นผัวที่ตกเป็นทาสรับใช้เมียจนเคยชิน คุณจะต้องฟินกับท่านี้ คุณแค่กำมือไว้ให้มั่น แล้ว imagine ว่ามีผ้าอยู่ในตะกร้า จากนั้นก็หยิบตาก หยิบตาก หยิบตาก ท่าโคตรจะไม่ยาก ให้หอยทากมาทำ แม่งยังทำได้ บั้นเอวและบั้นเด้าของคุณ ช่างพลิ้วไสวได้ใจจริงๆนะฮะ เมื่อตากผ้าจนแห้งแล้ว เราต้องเก็บผ้ามารีด การรีดผ้าง่ายๆ ก็กลายมาเป็นท่าที่ ยี่สิบหก ได้ คิดดู แค่เชิดหน้า เกร็งคอ งอแขน ทำเสมือนมีเตารีดอยู่ในมือ จากนั้นก็รีดรีดรีด รีดรีดรีด อย่าลืมสลับมือเปลี่ยนข้างไปมา พร้อมกับซอยขายิกยิก ถ้ารีดผ้าจะทำให้กล้ามเนื้อไตรเซป ไบเซป และอีกหลายๆเซปนั้น รัดติ้ว สาวเห็นเมื่อไหร่เป็นต้องอุทาน อุ้ยตายวาย นี่มันไอรอนแมนชัดๆ ยุคนี้ชีวิตต้อง slow life และไม่มีอะไรจะ in trend กว่า การทิ้งรถขับ หันมาขี่จักรยานกัน และท่านี้คือ ท่าเสือหมอบ แค่ก้มตัว งอแขน งอเข่า ให้ตัวเราตั้งฉากกับพื้นโลก จากนั้นก็ปั่นโลด เมื่อทำท่านี้ กล้ามเนื้อขาของคุณจะแข็งแรงน่าเกรงขาม คนขี่สามล้อยังต้องคำรามถามเราว่า มึงทำไปเพื่ออะไรครับเนี่ย ท่าสุดท้ายของวันนี้ กอฟฟี่ได้ inspiration มาจากแม่ค้าที่ตลาดบางกะปิ ซึ่งไม่ใช่การด่า แต่นั่นคือ ท่าสับหมู ท่านี้ดูแสนง่ายดาย เพราะเพียงใช้ข้อมือสับไปมา สลับซ้ายขวาและสับพร้อมๆกัน ท่าเต้นสับหมูทำให้กล้ามเนื้อข้อนิ้ว ข้อมือ ข้อแขน แถมข้อศอก ยันข้อไหล่ แข็งแรงไฉไลกว่าเดิม เดินไปไหน ใครก็ร้องว้าว ชมว่าพี่ช่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเกาะเสม็ดเด็ดชิบหายเลยครับ ที ยี่สิบหก เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย และโด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือ แล้วคุณจะรออะไรอยู่ล่ะ เต้นดิเฮ้ย ขอได้รับความขอบคุณจากภาพยนตร์ ป้าแฮปปี้ ชีท่าเยอะ